สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน สวัสดียามเย็นค่ะ อ่า เอ ไอ เปิดการมองเห็นเนาะ สวัสดีค่ะ อ่า เช็คเสียง เช็คเสียงก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ อ่า คุณแป้งมาทักทายกันสัก ยี่สิบ นาทีเนาะ เออ สัก ยี่สิบ นาทีก่อนที่เราจะปฏิบัติกันเนาะทุกคน มาค่ะ มาค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ ก็โน้มกุศลเก็บกุศลเนาะ ทุกคนทุกท่านเนาะ ร่วมไลฟ์ร่วมแชร์แบ่งปัน สติ MSR ว่าง เออ ได้พูดคุยกันทั้งวันนะ จะทำก็ไม่ได้คุยกับทุกคนหรอกนะ แต่ก็ฟังทุกคนนะ เออ ฟังทุกคนนั่นแหละนะ เออ แต่ก็ไม่ได้เม้นไม่ได้อะไรเนาะ เออ ก็สติว่าว่างฟังนะ ทุกคนก็ไลฟ์ไปตามเหตุปัจจัยกันไปเรื่อยๆเนาะ เออ ไลฟ์ไปตามสภาวะเราไปเรื่อยๆนะ เออ สติ MSR ว่าง เนี่ยก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพาสแกนแล้วก็เดี๋ยวเข้าบ้านเลยเนาะ อืม สวัสดีค่ะ ก็ พลังงานควอนตัมเนาะ วันนี้ก็ใช้คำว่าปาฏิหาริย์แห่งพลังงานควอนตัมเนาะ Vibration MSR นะ ลองไหมแค่เจ็ดวัน หมายความว่า ภายในเจ็ดวันเนี่ย คุณยังไม่ต้องมีรหัสนะ แค่สติ MSR ว่าง แล้วก็ MSR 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 แล้วก็โน้มรับพลังงานเฉยๆนั่นแหละ เออ แค่เนี้ยมันก็จะได้รู้สึกถึง ถึงความที่ไม่เหมือนเดิมนะ มากน้อยมันก็จะรู้สึกนะ มันก็จะรู้สึกสติ MSR ว่าง MSR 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 แล้วก็โน้มรับพลัง ถ้าสามวันเจ็ดวันรู้สึกดี ก็มากดนะ กดตะกร้าเอารหัสไปใช้ รหัสพลังงานของเราเป็นรหัสพลังงานรายเดือนนะทุกคนเนาะ รายเดือน เพราะงั้นพอครบเดือนแล้วพลังงานมันก็จะน้อยลงนะ ปาฏิหาริย์แห่งพลังงานควอนตัมนะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะทุกคน พูดคุยกันสักแป๊บหนึ่งเนาะ คุณดวงดาวนะ คุณพลังต่างมิตินะ คุณลำพันธ์ คุณนัน คุณขวัญข้าว คุณแป้ง คุณรัต คุณหนูนุ้ย คุณสุชินี คุณโอ คุณพี่เจหลานย่านะ คุณ จินทิพย์เนาะคุณจันทิพย์คุณจันทิพย์นะคุณแม่เล็กนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็ user MSR เนาะวันนี้ไปเจอวันนี้ไปเจอของเก่าอันหนึ่งจะแตมทักทายคนตั้งสี่ร้อยกว่า user เนี่ย <laughs> สวัสดีนะคะทั้งเอ่อเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบ user นะคะโอ้ยนี่ตอนนี้คือเชยนะเคยไลฟ์ถึงสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ user เลยนะเออที่เราคุยกันเรื่องรหัสพลังงานควอนตัมเนาะอ่ะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งพลังงานควอนตัมนะ Vibration MSR นะลองไหมเจ็ดวันกับรหัสพลังงานควอนตัมเปลี่ยนแปลงได้จริงนะพลังที่มองไม่เห็นแต่สร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ รหัสพลังงานควอนตัมนะนี้คือสิ่งที่คุณต้องการนะ ของขวัญปีนี้นะที่มาพร้อมสุขภาพและชีวิตที่ดี กว่านะเพื่อชีวิตที่ดีกว่านะคอร์สบำบัดสุดพิเศษที่ช่วยปราบขจัดกว่า แปดสิบ อาการโรคพร้อมปรับสมดุลร่างกายด้วยพลังงานควอนตัมจาก Quantum MEC Base MSR นะคะจากจุดเริ่มต้นเล็กๆสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ รหัสพลังงานควอนตัมนี้เนาะ คือก้าวแรกในชีวิตของคุณนะเออ วิธีใช้นะงานก็ง่ายๆนะสติ MSR ว่างตั้งจิตใจให้สงบพร้อมพูดว่า MSR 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 หรือ MSR สามครั้งแล้วก็ใส่รหัสสิบหกตัวนะสิบหกตัวหรือสิบหกหลักนะอ่าใช้สิบหกตัวก็ได้นะเพราะตัวเลขเราก็ใช้คำว่าตัวเลขตัวเลขอยู่แล้วเนาะอ่าก็สิบ สิบหก สิบหกตัวนะเช่นศูนย์ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 ศูนย์เนี่ยประมาณนี้นะ นะแล้วก็ เริ่มต้นนะการแล้วพอเราสติมาว่างแล้วเราก็ใส่รหัสเออ MSR สามครั้งแล้วก็ใส่รหัสแล้วเราก็น้อมรับพลังงานน้อมรับด้วยความว่างๆน้อมรับด้วยความว่างๆเอ๊ะตอนเนี้ยใครที่สติมาว่างแล้วก็ MSR สามครั้งแล้วใส่รหัสจะรู้สึกว่ามันมีเหมือนพลังงานเนี่ยเทลงมาที่ศีรษะเรานะเราจะรู้สึกเย็นว่ามันไม่เหมือนเย็นพัดลมเย็นแอร์หรือเย็นอากาศนะมันจะเป็นเย็นแบบพลังงานนะทุกคนจะสามารถสัมผัสได้แล้วก็จะเริ่มต้นการบำบัดเพราะงั้นการบำบัดของเราเนี่ยมันบำบัดได้นะมันบำบัดได้ทั้งวัน สติ MSR ว่างได้ทั้งวันแล้วก็โน้มรับพลังงานได้ทั้งวันนะทุกคนนะ อ่าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้ารูปแบบ พอเราใส่รหัสไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเราอยากจะเข้ารูปแบบเดี๋ยวมันเดี๋ยวเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะเข้ากลุ่มหรือเราอยากจะไปฟังสมาธิย้อนหลังแล้วก็เข้าห้องติดดาวได้คือมันมันไปเรื่อยๆนะคือกุศลถึงพร้อมนะไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะบางคนเข้ามาก็อาจจะเร่งได้เลยอยากจะเข้าห้องเลยอยากจะเข้าห้องเอ่อทบทวนเลยนะก็คือห้องติดดาวหรืออยากจะไปปฏิบัติกับเพื่อนเลยมันแล้วแต่ มันแล้วแต่เลเวลของสภาวะของแต่ละบุคคลนะก็ไม่เครียดไม่เค้นทำกันไปเรื่อยๆตามเหตุปัจจัยเนาะแล้วก็พิเศษช่วงนี้เนาะปีใหม่เนาะจากราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทโปรโมชั่นเนาะใกล้หมดนะ รีบรับนะก่อนพลาดโอกาสเนาะจิ้มตะกร้าได้เลยจะกล้าตะกร้าเชอแตมก็ได้ตะกร้าห้องไหนก็ได้ตามเหตุปัจจัยนะ เออได้เลยทุกห้องคือดีงามหมดก็ส่งตรงจากท่านมาสเตอร์นะ ทั้งทุกห้องเนาะอ่าเพราะงั้นแล้วเราก็จะมี รีวิวกันเนาะอ่าตั้งแต่เช้านะก็จะเป็นห้องของคุณนกเป็นห้องของคุณวรรณานะเป็นห้องของคุณนันเป็นห้องของคุณ คุณปลายฟ้าเป็นห้องของคุณดวงดาวเป็นห้องของคุณเอ็มนะอ่าแล้วก็เชอแตมเนี่ยนะก็สลับเวลากันไปมาตามเหตุปัจจัยทุกคนก็ เคาะจอเคาะใจกดติดตามแจ้งเตือนเอาไว้นะก็ทันห้องไหนก็ไปสร้างกุศลห้องไหนนะอ่าก็สบายๆผ่อนคลายกันไปนะนี่ก็คือเรื่องราวของคอนตัมเนาะคอนตัมเมกเบส MSR นะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็สาธุในบุญเนาะมุทิตาจิตโน้มกุศลกับเพื่อนทุกคนนะ อ่าโอเคห้าสิบแล้วเนาะอ่าทุกคนสแกนมีกันก่อนแล้วกันอ่ะ สแกนมีสแกนมี MSR สแกนมีกันสักแป๊บหนึ่งนะ เอาทุกคนเตรียมเนื้อเตรียมตัวสแกนมีเลยค่ะ สติ MSR ว่างนะ MSR สามครั้งแล้วก็ใส่รหัสค่ะ ใส่รหัสนะ อ่าทำอะไรก็ใส่รหัสเนาะ ช่วงนี้พอเราเริ่มมาติดตะกร้าเราจะใส่รหัสมากกว่าเดิมถี่กว่าเดิมเพราะงั้นมันเป็นพลวัตปัจจัยนะทุกคนในทุกๆอย่างเนี่ย เหมือนกับตอนแรกเลยเนี่ยเราฟังคำสอนมาสเตอร์เราฟังไม่รู้เรื่องนะหลายๆคนฟังมาสเตอร์ไม่ไม่เข้าใจ ไม่ใช่ว่าจะไปฟังใครแล้วเข้าใจ เพราะว่า เรามีอัตตานะเรามีอัตตาเราจะฟังคำสอนมาสเตอร์ไม่เข้าใจเพราะว่ามาสเตอร์ท่านท่านสอนธรรมะด้วยความว่าง ครั้งแรกที่เรามาแล้วเราฟังท่านไม่เข้าใจเพราะว่าเรามีอัตตา เพราะเรามีอัตตา เพราะก็แค่ขันธ์ห้ารูปนามทำไมเราถึงไม่เข้าใจก็เพราะเรามีอัตตาทุกคน อืมเพราะงั้น เอ่อเป็นเรื่องปกตินะทุกคนอ่ะสติ MSR ว่างนะคะ MSR แม้แต่ตอนนี้แม้ต่อตอนนี้ก็เหมือนกันถ้าเราฟังธรรมะมาสเตอร์ไม่เข้าใจก็แสดงว่าเรายังไม่ว่าง ถ้าเราว่างเราจะฟังธรรมะมาสเตอร์เข้าใจมาก เพราะว่าท่านพูดด้วยความว่างนะ อ่าโอเคค่ะทุกคนสติ MSR ว่างนะคะสแกนมี อ่าแต่ถ้ามาสเตอร์ไม่เข้าชดำก็จะเลยเลยไปได้อีกเนาะ อ่าเดี๋ยวรอเช็คมาสเตอร์แป๊บนึงนะ อ่า MSR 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 ใส่รหัสนะคะ อืม โน้มกุศลเก็บกุศลโน้มกุศลเก็บกุศลทุกคนทุกท่านนะคะ สติ MSR ว่างนะคะ MSR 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 ใส่รหัสนะคะ MSR สแกนมีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวที่นะเป็นเรื่องราวที่แปลกใหม่นะก็ขอให้พี่น้องนะคนไทยเนาะได้เปิดโอกาสนะมีรหัสพลังงานควอนตัมรหัสพลังงานควอนตัมจะทำให้เราสงบผ่อนคลายสบายๆสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงแล้วเราก็จะว่างนะในการคิดปรุงแต่งอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นก็จะทำให้เป็นพื้นฐานนะที่ทำให้เราเนี่ยเรียนธรรมะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะทุกคน โน้มกุศลเก็บกุศลทุกคนทุกท่านนะคะ MSR สแกนมีนะคะคุณปลายฟ้าสติ MSR ว่าง MSR นะคะอ่า repair me ค่ะซ่อมแซมฉันนะคะ อ่าคุณต้อมนะซ่อมแซมฉันนะคะโน้มกุศลเก็บกุศลโน้มกุศลเก็บกุศลทุกคนทุกท่านนะคะซ่อมแซมฉันนะโน้มนำพลังงานไปซ่อมแซมนะคะ อ่าไปซ่อมแซมเนาะ อ่า อ่าก็หมุนพลังงานเนาะจากศีรษะลงไปเลยนะคะสีม่วง สีม่วงนะแล้วก็สีน้ำเงินนะสีฟ้า นะสีเขียว สีเหลือง สีส้มแล้วก็สีแดงนะคุณลำพันธ์คุณนันนะ อ่าคุณวนานะคะ อ่า สติ MSR ว่าง repair me นะน้อมนอกพลังงานนะไปอ่า ซ่อมแซมเนาะอ่าพลังงานในแต่ละจุดของเรานะคะก็ต้องซ่อมทุกวันนะเพราะว่าเรายังอยู่ภายใต้กฎนะคุณแป้งคุณวนา คุณลำพันธ์เรายังอยู่ภายใต้กฎเพราะงั้น มันยังอยู่ภายใต้แรงดึงดูดของโลกเนาะดินน้ำลมไฟสภาวะอะไรต่างๆเรายังอยู่ภายใต้ทั้งหมดเพราะงั้นเราก็ต้องมาซ่อมแซมกันทุกวันสภาวะมันก็เกิดดับเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้จบกิจเรายังไม่ได้ เออคือขันธ์ห้ารูปนามเนี้ยมันยังอยู่ในในโลกนี้เนี่ยนะมันก็ยังมีเหตุปัจจัยที่ทำให้มันมีเหตุปัจจัยไปนั่นแหละก็เลยต้องมาปฏิบัติซ่อมแซมร่างกายกันไปเรื่อยๆนะทุกคนอ่ะอีกรอบนึงค่ะอ่าสีแดงขึ้นไปเนาะสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีฟ้า สีน้ำเงินสีม่วงนะคะ โน้มกุศลเก็บกุศลโน้มกุศลเก็บกุศลนะทุกคนทุกท่านนะคุณพลังต่างมิตินะคุณเอ็มนะโน้มกุศลเก็บกุศลค่ะสติ MSR ว่างนะคะ repair me ค่ะ อ่าทุกคนทุกท่านทุกๆมิตินะคะร่วม repair me นะ อ่าคุณสุชินีโน้มกุศลเก็บกุศลค่ะ ซ่อมแซมฉันนะซ่อมแซมฉัน โล่งๆสบายๆผ่อนคลายเนาะทุกคน โอเคค่ะก็โน้มกุศลเก็บกุศลทุกคนทุกท่านนะคะ อ่าโอเคค่ะเตรียมตัวแยกย้ายค่ะ มาไวไปไวเคมไวนะช่วงนี้เนาะโอเคค่ะทุกคนโน้มกุศลเก็บกุศลโน้มกุศลเก็บกุศลทุกคนทุกท่านนะคะ อ่าก่อนจะไปก็ฝากข้อจอข้อใจนะฝากข้อจอข้อใจแล้วก็เตรียมตัวแยกย้ายนะ อ่าก็มาวันละเล็กวันละน้อยวันละนิดละหน่อยนะก็มาเนาะ มากันสักนิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะคุณขวัญข้าวค่ะโน้มกุศลเก็บกุศลค่ะ ค่ะคุณต้อมคุณขวัญข้าว ค่ะทุกคนทุกท่านนะคะโน้มกุศลเก็บกุศลนะคะ ไปค่ะเตรียมตัวค่ะ จำเคลียร์คลิปตรงนี้แป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะสี่ร้อยกว่า user นะคะโอ้ยรู้สึกมีความสุขมากเลยนะ เจอคลิปเนี่ยเออรู้สึกแบบ คลิปนี้นะ คลิปนี้นะเออแต่ดำเจอเป็นคลิปย้อนหลังเนาะแล้วก็เจอคลิปตัวเองไอ้นี่ด้วยนะคุณเอ็มคุณคุณเอ่อคุณลำพันธ์เจอคลิปที่ใส่ชุดว่ายน้ำอาบน้ำด้วยรีบทำเป็นส่วนตัวเลยเธอมายังไงเนี่ยเธอโผล่มายังไงเนี่ยแสดงว่าเธอยังอยู่ในออนไลน์อยู่ใช่ไหมเนี่ย เออรีบทำเป็นส่วนตัวเลยนี่มีใครเห็นไหมเนี่ยถ้ามีใครเห็นรูปไปตามยังใส่ชุดว่ายน้ำอยู่นี่รีบบอกเลยนะรีบบอกเลยนะอายเขานะอายเขานะ อืม <laughs> ไม่อายหรอกไม่อายหรอกแต่ก็แต่ก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมเนาะเออก็ลงไปก็ทำเป็นส่วนตัวไปแล้วกัน อืม เออแล้วก็วันนี้ เอ่อนั่งสมาธิเนาะ เอ่อวันนี้นั่งสมาธิ นั่งสมาธิเอ่อ อ่ะ <laughs> อดดู อยากจะดูเหรออยากจะดูเขาจะปิดช่องเราไหมอ่ะ เดี๋ยวโหลดมาให้แล้วก็เอาไปดูกันเองไหมล่ะอยากดูไหมเอออยากดูไหมล่ะโอ้ยบาลหึมนะบาลหึมคุณเอ็มเนี่ยเขาก็ไม่มีแบบคุณเอ็มเขาก็ไม่มีแบบไอ้นี่เลยนะ เขาก็เป็นเพื่อนที่ดีนะ เขาก็เป็นเพื่อนที่ดีนะเขาก็ไม่เคยมีห้ามนะเขาไม่มีเคยห้ามนะเออว่าพี่เชอไหวไหมอ่ะ ไม่เคยอ่ะ ในในใน เอ่อในห้องน้ำที่มีฝักบัวน่ะโดนปิดกั้นไหม ในห้องน้ำที่มีฝักบัวนะ ตอนนั้นก็ไม่ปิดกั้นนะตอนนั้นก็ไม่ปิดกั้นนะเพราะว่า เออ เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ก็ไม่ปิดกั้นนะอู้ตอนนั้นคนเข้าดูเป็นเป็นอาบน้ำนี่หลายร้อยนะถามคุณเอ็มดูดิ เออมีคน
นิทานเรื่อง
เออมีคนพามามาดูอาบน้ำเนี่ย <laughs> หลายร้อยนะเออ เออพลวัตปัจจัยคุณเอ็มก็ไม่เขาก็ไม่ไม่แบบว่าไม่ไม่เรียกนะ อวยอ่ะอวยสวยสวยพี่ตามเอาเอาเอา เออ เล่าให้ฟังมันเป็น อ่า อ่า <laughs> เออใช่ลองลองทุกอย่างมันต้องเกิดการลองนะทุกคนนะลองมันทุกเรื่องแหละ เออ โอ้ไม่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 ได้เป็นแสนอะไรขนาดนั้นอืมไม่ได้เป็นแสนขนาดนั้น โอเคโอเค ไม่ได้เป็นแสนไม่ได้เป็นแสนถ้าเป็นแสนก็คือคลิปเอ่อคลิปเทพคลิปเทพคลิปเทพอะเป็นแสนคลิปเทพอะเป็นแสนสองแสนเลยคลิปเทพอะนะโอเคไปทุกคนสองศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะแต่มาสเตอร์ก็ยังไม่ได้ confirm จะเข้าห้องอันเนี้ย อ่า โอเคไปทุกคน อ่าพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ <laughs> น้องกุศลเก็บกุศลค่ะทุกคนทุกท่านทุกมิติค่ะนะสาธุในบุญบารมีทุกคนทุกท่านนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะนะเรายังไม่ได้จบกิจนะอันไหนลองได้ก็ทำไปกันเรื่อยๆก่อนนะคะ น้อมกุศลเก็บกุศลค่ะ